มันมาแล้วครับ ผักอ้วนรอยสักมันมาแล้ว มันบอกว่าอะไรนะหาผักไม่มี
ครับ หาฟัก หามะเขือไม่มีครับ มีแต่ไก่เต็มไปหมดเลย
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
ก็อยากให้ได้กินของดีๆ เห็นลูกก็ไม่ค่อยปกติก็ไม่ค่อยแดกผักหรอกค่ะ เป็นยังไงมั่ง
ฮะ
เป็นไงมั่ง ลูกพี่ พยักหน้าอย่างเดียวบ้านนี้
อร่อยครับ
<laughs> หิวโซมา อะไรก็ไม่อร่อยเท่ากินข้าวบ้านนะโฟกว่า
ครับ
ทุกคนก็ต้องแบบอะไรไม่อร่อยเท่ากินข้าวบ้านพ่อแม่ เราเหมือนกันเวลากลับบ้านก็อยากจะกินกับข้าวฝีมือพ่อแม่เนาะ ว่าไหม คนมันเคยกินมาตั้งแต่เกิดมันก็จะอยากกินเนาะ นางตักล้นถ้วยของนางตามสไตล์นางแหละอันนี้กับข้าวเก่าเมื่อวานนางก็เก็บเขี่ยกินของนางได้ เขียมเอาประหยัดเอา แม่ชิมกับกับป้าไปนิดนึงเมื่อกี้ป้ากินไปก่อนแล้ว
ฮะ
แต่ยังไม่ได้กินของตัวเองจริงจัง เมื่อกี้กินแบบสมัครเล่นเฉยๆ เดี๋ยวกินจริงจังอีกที มีกินจริงจังอีกทีด้วยนะ <laughs> แซ่บหลาย รสชาติโอเคไหมพอได้อยู่ไหม
โอเคเลยฮะ
พอดีนะ
ครับ
ไม่หวานไปไม่เค็มไปอะไรนะ
ไม่ครับ
<coughs> ดีนะนี่ต้มใส่หม้อเล็กไม่ไม่กล้าใส่หม้อใหญ่หรอก ถ้าใส่หม้อใหญ่ ป้าซื้อมาไม่พอดีกันก็จะกลายเป็นจืดไปเนาะ
ฮะ
เหนื่อยไหมวันนี้ไปทำงานมา
ไม่เหนื่อยฮะ
วันนี้ดีใช่ไหม
ครับ
แผนกโม่ หุ่นอย่างนี้ทรงอย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก อ้วนแบบนี้มาตั้งแต่เกิด มันไปสักลายอะไรของมัน ไหนดูสิ ลายคิตตี้แล้วเนี่ย <laughs> ดูลายสักมันไปด้วยระหว่างมันกินข้าว ไอ้ลูกบ้านนี้ผู้ชายบ้านนี้มันชอบถอดเสื้อ อยู่บ้านกันร้อนเนาะ
ฮะ
ดีนะที่มีลมนี่เข้าเข้านี่นี่แล้วหน้าร้อนแล้ว ร้อนสุดๆ ร้อนฝุดๆเลย
เขาเรียกแกงอะไรฮะแม่
แกงเผ็ดไก่ไง แกงเผ็ดไก่ใส่ฟักใส่มะเขือ
ฮะ
ขนมจีนแกงเผ็ด ขนมจีนแกงเผ็ดไก่ ถ้าใส่เครื่องแกงเขียวหวานก็เป็นแกงเขียวหวาน ชอบสีของแกงเผ็ดไง ก็เลยทำเป็นแกงเผ็ด
อยากไปเบิ้ลละฮะ
จะไปเบิ้ลแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวนางจะไปเปิ้ลมาอีกถ้วยหนึ่งละ